Mobile Suit Gundam Battle Operation 2 สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันใน Gundam Battle Operation 2 และนี่ก็คือหุ่นที่เข้ามาในเกมนี้ ซึ่งมาจากภาคมูลเป็นตัวแรก ก็เหมือนกับชาเคาน์เตอร์เลยเปิดประเดิมด้วยตัวเบก่อน คราวนั้นเป็นเจกันแต่คราวนี้เป็น Jeddah หรือว่า Jeddah ของเรานั่นเอง มันคือหุ่นเบที่ใช้กันในเฉพาะหน่วย ซึ่งจริงๆ ก่อนที่จะเอามาเติมแต่งในภาคมูลก็มันจะปรากฏตัวครั้งแรกในนิยายของโทมิโนะอย่าง High Steamer ซึ่งก็คือชาเคาน์เตอร์แท็กในหนังโรงนั่นแหละ เพราะตัวนี้เอาตัว Mark II มาพัฒนาต่อ ก่อนที่จะเอาไปต่อยอดเป็นเจกันอีกทีหนึ่งเจกันมันก็มีที่มาจากหลายๆตัวเลยติมทรีก็ Jeddah อะไรพวกนี้ฮะ ถ้าเกิดเอาตามในภาคมูลมันจะใช้กันเฉพาะหน่วยรอนโนเบลซึ่งก็มีอามูโรเป็นจ่าฝูง ซึ่งแน่นอนว่าอามูโรก็เคยขับหุ่นตัวนี้เช่นเดียวกันครับสำหรับ Jeddah ในเกมนี้ก็มีทั้งหมด2เลเวลด้วยกันเลเวลแรก cost 450 แล้วก็เลเวล2 cost 500 เป็นหุ่นสายฟ้านะครับ มาดูกันว่ามีอาวุธอะไรบ้าง อย่างแรกก็เป็น beam rifle ที่มีทั้งหมด 5 นัด ยิงทีเดียว stun ฮะ อย่างต่อมาก็เป็น beam saber ที่ ฟันได้ 2 ทีนะครับ ถ้าฟันก็จะเป็นท่าลูบไปข้างหน้าอย่างนี้ และอย่างต่อมาก็เป็น Vulcan Gun ที่พอมีประโยชน์นะ มีทั้งหมด 30 นัด ถ้าเกิดโดนประมาณ20 นัดก็สามารถ stun ได้ อย่างต่อมาก็เป็น grenade launcher ที่เอวนะครับ มีทั้งหมด 6 นัดก็เวลายิงออกไปตัวเราจะไม่สามารถขยับได้ ก็จะเป็นส่งออกไปทั้งหมด และอย่างสุดท้ายก็ grenade launcher เหมือนกันแต่รอบนี้เป็นติดที่แขน เป็นทั้งหมด 4 นัด โดนประมาณ 2 นัดก็ stun หมดแล้วครับอาวุธทั้งหมด มาดูเรื่องการ boost ก็ตัวนี้ก็สามารถ evade ได้ 1 ที แล้วก็สามารถพุ่งบนอากาศได้ ทีนี้เรามาดูท่าเคาน์เตอร์ ก็ถ้าเป็นทุ่มหัว ปกติ เท่านี้ทุกคนเห็นก็น่าจะรู้ๆกันแล้วนะครับ ว่านี่ก็คือหุ่นวัดความเป็นคนอีกตัวหนึ่งเหมือนกับเจกันที่เข้ามาตอนแรกอะแหละ อาวุธมันไม่ได้หวือหวาอะไรมาก หลักๆ แล้วก็ถ้าเกิดอยากจะได้ combo แบบงามๆ ก็ ยิงทีหนึ่งลูดให้ล้ม แล้วก็ นั่งยิง grenade launcher ถ้าว่างนิดนึงก็เอานี่ซ้ำอีกก็ได้ ถ้าทันนะ ถ้าอยู่ไกลๆก็ยิง beam rifle สลับกับไอ้ grenade launcher ที่มือเอาก็ได้ฮะ เน้นต่อได้ง่ายไปแนะนำว่าไอ grenade launcher นี่ให้ศัตรูมันอยู่นิ่งๆดีกว่าไม่ควรยิงไกลๆหรือในจังหวะที่ศัตรูมันเข้ามาตามแนวก็ลองวัดดวงดูก็ได้ฮะถ้าจำไม่ผิดมันเคยมีประเด็นเรื่องที่ว่า hitbox ไอ้ท่าดาบนี้แม่งเพี้ยนๆอยู่ในสัปดาห์แรกแต่ภายหลังทีมงานเขาแก้แล้วหรอมั้งเท่าที่เห็นก็บทบาทก็เหมือนกับหุ่นตอดหาจังหวะทั่วไปนั่นแหละครับมีอาวุธยิงมีระเบิดยิงทั้งสองแบบไหนๆมันก็เป็นหุ่นเปิดยุคเหมือนเจกันนั่นแหละแถมอโมโรก็เคยขับด้วยแต่ไม่ได้จะทำสองตานะแค่ทำสีหุ่นเหมือนอโมโรเฉยๆงั้นก็ไปดูกันเลยดีกว่าว่าสำหรับตัว Jeddah หรือ Jeddah ที่เราจะเล่นนี้ผมจัด part เอาไว้ยังไงบ้างไปดูกันครับ สำหรับ Jeddah ที่ผมมีอยู่ก็เป็นหุ่นเลเวล2 cost 500 part ที่ผมจัดเอาไว้ก็มีดังนี้ขาเลเวล2 reload ไวเลเวล3 2 1 model frame เลเวล1เกราะเลเวล3กับ1แล้วก็เพิ่มยิงเลเวล3อาวุธทั้งตัวมันนะก็เป็นอาวุธที่ reload เป็น max ทั้งหมดเลยโดยเฉพาะไอ grenade launcher ถ้าเรายิ่ง reload ไวก็สามารถยิงได้อย่างต่อเนื่องตอนแรกที่ไม่ได้ใส่ part พวก reload ไวนี่กว่าจะได้ยิงทีนึงก็รอนานถ้าอยากได้แบบสายยิง grenade launcher มันก็ใส่ตามนี้ที่เหลือก็คือเพิ่มเกราะเพิ่มยิงตามปกติ อาวุธก็ทุกอย่าง เป็นอาวุธของมันเองทั้งหมดไม่ทั้งอาวุธ beam rifle beam saber แล้วก็อาวุธรองของมันเรื่อง skill ที่น่าสนใจก็ส่วนใหญ่หลักๆแล้วจะเป็น skill for team ไม่ก็ช่วยตัวเองซะมากกว่าอย่างเช่น anti stealth แล้วก็ fall prevention ก็คือ skill ที่จะลดการโดนโจมตีระยะไกลในขณะที่กำลังโดดก็คือไม่โดนยิงร่วงง่ายๆนั่นเองตอนบินอยู่ฮะกับพวกยิงเอวแล้ว damage ลดลงก็ตามนั้นฮะตัวหุ่นมันก็เล่นเพลินๆดีเหมือนเจกันอะเจกันแล้วก็เน้นยิงสลับของไปเรื่อยๆพอได้จังหวะก็เข้าไปลูดมันล้มที2ทีแล้วก็ซ้ำด้วย grenade launcher ก็ได้มันดีตรงที่ว่ามี grenade launcher ให้ยิงตั้งหลายแบบนั่นแหละแทบจะเป็น damage หลักของตัวมันเองเลยงั้นก็ไปดูกันเลยดีกว่าว่าสำหรับ Jeddah ว่าจะเป็นยังไงเมื่อได้ลงสนามจริงไปดูกันครับ
ほらほら、出撃の時間だよ。
ใครจะไปนึกแล้วว่าทีมงานจะกลับมาเล่นมุกสับขาหลอกคนอีกแล้ว
気をつけていってらっしゃ
เห็นเอามูลเข้าติดต่อกัน3อาทิตย์ไงต่อไปอ่ะโอ้มูลแน่ๆอย่างนี้ต้องมาแน่ๆนี่ กลายเป็นกีฬาโดก้าไปเลย <laughs> แต่ก็ดีจะได้ ย้อนกลับมาทำ หุ่นตัวแรกที่เข้ามาในเกมนี้นะครับที่เป็นภาคมูล
い。じゃあ作戦開始。
กูยึดฐานก่อนเลย เอ้ยมีคนจะยื่นให้ว่ะแต่ไม่เป็นไรผมมีน้ำใจพอยึดฐานให้ฮะ ไปเลยครับ
中継地点
พวกพี่ๆทำหน้าที่ไปเลย
制圧したよ。中継地点
โหเขาต้องป้อมปืนพร้อมเลยว่ะ
制圧したよ。中継地点の敵が制圧。
เฮ้ยมันจะอ้อมหลัง กาบไอ้เชียดไปแล้วนี่ว่ะ โอ้โอ้มันยิงกูรัวเลย
まだまだ戦闘に
โอ้ยิงไม่ทัน
ですね。
กูไม่ได้ทันได้ยิงเลย เอาแล้วว่ะ ออกก่อนดีกว่าอยู่ตรงนี้ไม่ปลอดภัย สวัสดีครับ
ステルス機を目撃したっぽいよ。
เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง
警戒してね。
เอ้าไอ้เหี้ยมัน ลูดเลย
味方が敵のモビルスーツがもう限界だよ。
ชิบหายแล้วจ้าน่าจะตายเออ
味方がやられたよ。
เปิดมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
敵のモビルスーツを撃破。
สำหรับครูเผื่อแม่งแตกหมดทีมเลยไม่เป็นไรรอรอบใหม่ ไป
いってらっしゃい。
เฮ้ยซอกนี่ว่ะ เห็นกบแล้วอยากยิง เห็นกบแล้วอยากยิงเอ้ยถอยก่อน
味方が敵のモビルスーツを撃破。
มาอีกแล้วมาอีกแล้วไอ้มนุษย์แปลงร่างยาน ร่างยานแข็งแกร่งขนาดไหนกันวะ เอาแม่งหนีเลย โธ่นึกว่าจะมาคุย ปล่อยแม่งไปเอาข้างหน้าก่อน เดี๋ยวข้างข้างข้างในทิกเกอร์
味方が敵のモビルスーツを撃破。
อ้าวไวอาแลนตัวเดียวอยู่ลำพังไหม ไม่ เรียบร้อย นั่งแช่ยิง missile เลยก็ได้ฮะ เอาไนทิกเกอร์ต่อดีกว่า เฮ้ยมันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้วมันมากับความเมา
敵のモビルス
<laughs> รอบนี้กูรูดโดนไม่ต้องห่วง
ー
ขาดขามัน
ツっぽいよ。警戒してね。
อ่ะ
中継地点を敵が制圧。
ไปต่อฮะ ต่อที่จูคูมันกูมัน มาแล้ว
味方が敵のモビルスーツを撃破。
โดนโอเคเขาอะยิงโดนกูไม่ได้โดน ไอ้เหี้ยกาโซน
まだ
ถอยก่อน
戦闘に問題ないダメージだね。
เฮ้ยมีคน แอบไว้นี่ มันอยู่บนตึกมันอยู่บนตึก เรียบร้อย ไม่ให้ยิง ไกลไปไม่เอาเปลืองเอาไปยิงใกล้ๆดีกว่า มาอีกแล้ว ไอ้นี่มันหุ่นหมัดหนักนี่หว่า โอ้ยยิงไม่ได้ โอ้มันน่าจะรอดแล้วกูโอ้ให้กูเป็นกายหยาบก็ได้ไปละ เดี๋ยวไว้มาเจอกัน ขอกูแวะไปเอาฐานก่อน ไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้ โอเค จู่จู่ไว้จู่จู่จู่ ไม่มีใครรู้นะ
味方が敵のモビル。味方がやられたよ。中継地点
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เกิดแม่งตรงนี้เลย
制圧。
มา
味方が敵のモビルスーツを
เฮ้ยไม่ให้ ขอ รูดฟรีไม่โดน <laughs> โดนแม่งแล้วรอดอยู่โอเค หลบหลบ
味方がやられたよ。
แม่งก็มีไอเมทัสอยู่ตรงนี้อะ ถอยดีกว่าเดี๋ยวมันเข้าเอ็นละ รอดู
中継地点の敵が選出。
เอาแม่งยึดฐานคืนโอ้มันเอาสองฐานด้วย มัน NTI ยานไอฐานผมคืนว่ะ จิตใจแม่งโหดเหี้ยม
エースが選出されたよ。
โอเคเอสเป็นเมทัส ยิงแม่งก่อนแล้วกัน
モビルスーツを撃破。
ขอโทษที่ต้องแย่ง
お待たせ。
เหี้ยแม่งแอบ
エース
มันแอบยึดฐานคืนหมดเลยอะ เฮ้ย นู่นนู่นนู่นเอานู่นก่อนเอานู่นก่อน โอ้บีมจากไหนวะ
エースは敵のモビルスーツを
มีใครมาช่วยเอา กูเอาเอสไหม
味方がやられたよ。
โอ้
ああ、モビルスーツがもう限界だよ。
โอ้น่าจะมีแค่นี้วะ เอามาเลยเอาเลย รูด นัดเดียวนัดเดียวเอาไม่ตาย ประชากรหาย ชนแม่งเลย โอ้โอ้ฆ่ามันฆ่ามันโอเค ไม่ห่วงแล้วไม่ห่วงแล้ว เยี่ยมหุ่นเรดาร์แตก
エースが
เอานี่กันก็ได้ <laughs> ยิงขัดใจมันยิงขัดใจมัน เอานี่
残り時間2分だ。
ลูด
敵のモビルスーツを撃破。
เอ๊ ตัดโซมใช่ไหมลูด เอาเฮียกูแย่งเอหมดเลยนี่วะ เอาแล้ว ถ้าแพ้เพราะกูแย่งเอสคานี่กูไม่แปลกใจเลยนั่นแหละยิงใส่เฮียกบไปเลย มันมาอย่างวะ
エースは敵のモビルスーツを撃破。
ยังไม่มา โอ้มันอยู่นู่นมันอยู่นู่น ดี ยิง เอาไงดีว่าทางข้างหลังไม่มีที่หลบด้วย มันต้องมาเอาผมแน่ๆเลย หรือเปล่า
エースが撃破されちゃった。
ฆ่าใครก็ได้ฆ่ากูหน่อยดิ
味方が敵のモビルスーツを撃破。
หลอกหลอก โอเคกูตายละ <laughs> ขอโทษครับ ได้อยู่มั้ง
出撃した。
ถ้าฆ่าเอสได้ก็ไม่มีอะไรต้องห่วงละรอกันบ้านอย่างเดียว
いってらっしゃい。味方がやられたよ。
ถอยไหมฮะโอ้ยเฮียซอกเฮียซอกกูไม่ให้ยิง กูไม่ให้ยิงบีมอ้าว ซ่าซ่าซ่ามากซ่ามากมากซ่ามาก ไอ้เหี้ยนี่ก็จะเอาให้ได้ลูด ลูดกดโชว์มากบขอดิดกบเลยครับเอา อ่ะลูดนี่เช่นนี่โชว์ด้วยอ่ะ
まだ戦闘に問題ない。
เฮ้ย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 แต่มากเกินไปแล้วมึงอ่ะมากเกินไปละ <laughs> แหมเห็นเป็นกบนี่เอาใหญ่อ่ะเอาตามสบายอะไรของมึง อะไรของมึง ลูดโชว์ไม่โดน
終了。
<laughs> ระยะแทรกของนายแต่มันสั้นเกินไปนะนายซิเกอร์คุง ไอ้เหี้ยแต่ตานี้เห็นหุ่นแปลกๆเยอะนะในห้องคอน500หรือเพราะไม่ได้เล่นนานหุ่นที่คนเล่นก็ต้องเปลี่ยนไปตามกาลเวลานะ โอ้ที่2เลยวะ damage นี่ก็น่าจะปกติแล้วมั้ง70,000ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เน้น <laughs> เน้นรูดประมาณกับลอย missile เอานะครับก็จบไปนะครับสำหรับตัว Jeddah หรือว่า Jeddah จากมูนกันดั้มเป็นหุ่นตัวแรกที่เข้ามาในเกมนี้จากซีรีส์ภาคมูลเหมือนเดิมฮะติดตามว่ามูนกันดั้มจะเข้าเกมนี้เมื่อไหร่แล้วเราคงจะได้เจอกันในไลฟ์นะครับโอเคฮะก็ไว้เจอกันอีกทีเมื่อมีโอกาสครับสวัสดีครับ
今回の戦闘報酬だよ。